อโรคยาปรมาลาภา ครับ มื้อนี้แนะนำนะครับ สำหรับไผที่เคยฮู้จักคลอโรฟิลล์อยู่แล้วเนาะ ผู้ลางคนถามว่าเด็กน้อยกินคลอโรฟิลล์ได้บ่ คลอโรฟิลล์ชนิดน้ำเข้มข้นตราหนุ่มเมืองชลนี่เด็กน้อยก็กินได้นะครับเด้อ ถ้าเด็กน้อยเป็นหอบหืดก็ดื่มได้ เด็กน้อยที่เป็นเลือดจาง เด็กน้อยที่เป็นโรคมือเท้าปากนะครับ หรือเด็กที่มีปัญหาเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อ โดยเฉพาะเด็กน้อยที่เกิดมาใหม่ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของสะดือนะครับ สะดือเป็นหยังครับ สะดือมันบ่แห้ง แล้วก็เป็นเลือดจางทาลัสซีเมีย แบบนี้ก็ใช้คลอโรฟิลล์ได้นะครับ คลอโรฟิลล์นี้เป็นอาหาร เป็นสารอาหาร เขาเรียกว่าเป็น food แล้วก็เป็น nutrient คือเป็นสารอาหาร ฉะนั้นเด็กน้อยก็กินได้ โดยเฉพาะคนท้องนะครับ ก็สามารถใส่คลอโรฟิลล์ได้เช่นเดียวกัน และอาทิลูกชายผมเนี่ย ก๋วยเจ๋งนี่เป็นเลือดกำเดาออกหลาย เวลาเพิ่นไปโรงเรียนเนาะ ลางมื้อมาเสื้อจะแดงหมด เพราะว่าเพิ่นเป็นเลือดจาง แล้วก็เวลาฮ้อนๆแน่ เลือดกำเดาจะออก หรือว่าเป็นคนที่อมแดด ตากแดดบ่ได้ ตัวจะฮ้อน ก็ให้เอาคลอโรฟิลล์ไปกินที่โรงเรียน ฉะนั้นเด็กดื่มคลอโรฟิลล์ได้ เพราะว่าลูกผมก็กินตั้งแต่คลอดเลยนะครับ เขาใช้คลอโรฟิลล์ และอีกอย่างหนึ่งครับ และอีกอย่างนี่คือคุณขวัญพิชา ลูกสาวคนเล็กนะครับ ตอนที่ท้องคุณหมอบอกว่าเป็นเลือดจาง ต้องเอาออกนะครับ คุณหมอให้ไปทำแท้ง ก็บ่ได้ทำแท้ง นี่คือคลอโรฟิลล์ที่มีประโยชน์กับเด็กและผู้